ทองคำพุ่งแรงนะครับหลังจากนักลงทุนเนี่ยแห่กันเข้าซื้อทองคำเนื่องจากเป็นสินทรัพย์ที่ปลอดภัยนะครับเพราะว่าก็ท่ามกลางวิกฤตธนาคารที่ล้มละลายทั้งในสหรัฐและก็ยุโรปนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยจะส่งผลกระทบยังไงต่อทองคำแล้วก็ค่าเงิน USD บ้างนะครับก็ฝากรับชมคลิปนี้ด้วยนะครับสวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนเลยนะครับณปัจจุบันนี้ก็เราก็อยู่ในท่ามกลางวิกฤตธนาคารนั่นเองนะครับซึ่งเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะลงทุนในสินทรัพย์ต่างๆอยู่ก็ขอให้ลงทุนอย่างปลอดภัยนะครับแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะพาไปดูในปัจจัยต่างๆนะครับว่าทำไมทำให้ราคาทองคำเนี่ยเพิ่มสูงขึ้นขนาดนั้นนะครับแล้วก็ไป ย้อนดูวิกฤตธนาคารของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์แล้วก็ธนาคารในยุโรปหลายแห่งนะครับก็มันจะส่งผลกระทบกับราคาทองคำแล้วก็ค่าเงิน USD ยังไงได้บ้างนะครับยังไงก็ไปรับชมในคลิปนี้นะครับซึ่งข้อมูลต่างๆที่ผมจะนำมาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะครับก็จะมาแหล่งข่าวที่สำคัญมากๆแล้วก็น่าเชื่อถือนะครับแล้วก็ผมก็จะใส่ในเป็นที่แบบแนวความคิดของผมไปด้วยนะครับว่าเราจะ ดูแลเงินลงทุนของเราได้ยังไงนะครับเราจะสามารถที่จะนำเงินสินทรัพย์ของเราเนี่ยไปไว้ที่ปลอดภัยได้ยังไงที่ไหนบ้างอะไรอย่างนี้นะครับก็จะเป็นแนวความคิดของผมนะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมหรือว่าปรึกษากับผมได้เลยนะครับหรือว่าใครที่เห็นต่างหรือว่าคิด แตกต่างจากผมเนี่ยก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนไอเดียอย่างสร้างสรรค์ได้เลยนะครับถ้าย้อนรอยไปในช่วงซิลิคอนวัลเลย์กำลังล้มละลายเนี่ยซึ่งมันเหตุมันเกิดขึ้นได้ยังไงนะครับซึ่งหลักๆเลยก็มันจะมีปัจจัยหลายอย่างมากนะครับถ้าผมจะเอามาเล่าในคลิปนี้เนี่ยก็อาจจะยาวเป็น 2-3 ชั่วโมงเลยนะครับแต่ผมจะเอาปัจจัยหลักๆแล้วกันนะครับซึ่งปัจจัยแรกที่ทำให้ธนาคารยักษ์ใหญ่ระดับโลกหรือว่าในสหรัฐอเมริกาเนี่ยล้มละลายก็จะเป็นในเรื่องของการขาดสภาพคล่องนะครับแล้วก็ขาดความเชื่อมั่นจากนักลงทุนนั่นเองนะครับซึ่งในหัวข้อการขาดสภาพคล่องเนี่ย หลักๆเลยนะครับธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยเขาก็จะปล่อยกู้ให้กับธุรกิจที่เป็นสตาร์ทอัพนะครับมากกว่า 50% ของการปล่อยเงินกู้เลยนะครับซึ่งตัวเลขนี้มันบ่งบอกยังไงนะครับซึ่งในช่วงโควิดที่เพื่อนๆอาศัยอยู่บ้านกันเนี่ยในช่วงนั้นเนี่ยธุรกิจสตาร์ทอัพก็จะบูมมากนะครับเพราะว่าหลายๆคนทั่วโลกเนี่ยก็เริ่มที่จะเข้าถึงเทคโนโลยีมากขึ้นนะครับหรือว่าใช้แอปพลิเคชันต่างๆพวก Delivery หรือว่าใช้เทคโนโลยีต่างๆที่แบบบนแอปพลิเคชันอย่างเงี้ยซึ่งสตาร์ทอัพเนี่ยก็จะเติบโตมากในช่วงโควิดนั่นเองนะครับซึ่งมาณปัจจุบันเนี่ยก็เหตุการณ์ก็เริ่มที่จะกลับมาปกติแล้วนะครับคนก็ออกไปใช้จ่ายออกไปข้างนอกออกไปทำธุรกิจอะไรพวกเนี้ยก็ การใช้แอปพลิเคชันหรือว่าสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะ drop ลงไปนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้มันส่งผลให้การขาดสภาพคล่องกับธนาคารซิลิคอนวัลเลย์ยังไงก็คือ ยิ่งถ้าเศรษฐกิจเนี่ยกลับมาเป็นเหมือนเดิมนะครับก็ พวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะขาดรายได้นะครับซึ่ง สตาร์ทอัพเนี่ยก็ใช้เงินลงทุนเยอะอยู่แล้วนะครับซึ่งช่วงปี 2 ปีแรกเนี่ย พวกสตาร์ทอัพต่างๆเนี่ยก็เริ่มที่จะขาดทุนอยู่แล้วนะครับซึ่งพอมาช่วงแบบว่าเศรษฐกิจกลับมาปกติเนี่ยธนาคารก็เริ่มที่จะ เพิ่มดอกเบี้ยมากขึ้นนะครับอย่างเช่นเฟดเนี่ยก็เริ่มที่จะเพิ่มดอกเบี้ยยิ่งทำให้พวกสตาร์ทอัพต่างๆยิ่งต้องจ่ายดอกเบี้ยเพิ่มมากขึ้นด้วยนะครับ ซึ่งก็ส่งผลให้การขาดสภาพคล่องของธนาคารซิลิคอนวัลเลย์นั่นเองนะครับเพราะว่าเขาปล่อยกู้ให้กับสตาร์ทอัพมากกว่า 50% ของการปล่อยเงินกู้เลยนะครับซึ่งสิ่งนั้นเนี่ยก็ ทำให้สตาร์ทอัพเนี่ยหลายๆรายเนี่ยก็ไม่มีเงินที่จะมาจ่ายค่าดอกเบี้ยนั่นเองนะครับเลยทำให้ธนาคารซิลิคอนวัลเลย์เนี่ยก็ขาดสภาพคล่องอย่างหนักนั่นเองนะครับอันนี้แหละครับก็จะเป็นต้นตอนะครับว่าทำไมธนาคารเนี่ยก็เริ่มที่จะขาดทุนมากๆเลยนะครับก็จะมีนักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะขาดความเชื่อมั่นนะครับแล้วก็ต้องการที่จะถอนเงินออกจากธนาคารออกมานะครับแต่ว่าธนาคารเนี่ยเขา ขาดสภาพคล่องอย่างหนักนะครับก็เลยทำให้ธนาคาร SVB เนี่ยไปเทขายบอนด์นะครับหรือว่าพันธบัตรรัฐบาลนั่นเองนะครับซึ่งเขายอมที่จะเทขายขาดทุนนะครับเพื่อนำเงินที่เป็นสภาพคล่องเนี่ยกลับเข้าสู่ระบบเพื่อที่จะ จ่ายให้กับลูกค้าที่มาฝากธนาคารนั่นเองนะครับซึ่งการ ขายพันธบัตรรัฐบาลแบบขาดทุนเนี่ยก็แน่นอนนะครับก็ยิ่งจะติดลบไปกันใหญ่แล้วก็ขาดสภาพคล่องไปอีกนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้นะครับก็จะเป็นต้นตอทำให้นักลงทุนหลายๆนายเนี่ยก็เริ่มที่จะขาดความเชื่อมั่นกับธนาคาร SVB ไปอีกนะครับณปัจจุบันเนี่ยธนาคาร SVB ก็ยื่นล้มละลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งสิ่งนี้ก็ส่งผลหรือว่าเกิดเขาเรียกว่าลุกลามไปยังตลาดยุโรปด้วยหรือว่าธนาคารยุโรปด้วยนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยถ้าเพื่อนๆทราบข่าวกันแล้วนะครับก็ณปัจจุบันเนี่ยธนาคารหลายแห่งในยุโรปนะครับก็ ส่อแววที่จะล้มละลายอย่างเช่นธนาคารเครดิตสวิสนั่นเองนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยธนาคารก็ หุ้นของธนาคารเนี่ยก็ติดลบมากกว่า 91% มาที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งจากราคาสูงสุดเนี่ยเดี๋ยวเพื่อนๆดูกราฟนะครับก็ราคาสูงสุดจะอยู่ที่ประมาณ80 ฟรังนะครับซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็หล่นมาที่ประมาณ2 ฟรังแล้วนะครับซึ่งร่วงมากกว่า 91% เลยนะครับซึ่งหลักๆก็มาจากประเด็นจากธนาคารของฝั่งสหรัฐนั่นเองนะครับซึ่งก็ส่งผลให้เกิดความแพนิคหรือว่าการขาดความเชื่อมั่นของนักลงทุนนั่นเองนะครับซึ่งนักลงทุนก็แห่กันถอนเงินจากธนาคารเครดิตสวิสแล้วก็ธนาคารหลายแห่งทั่วยุโรปเลยนะครับจริงๆปัจจัยมันก็มีในเรื่องของธนาคารเครดิตสวิสเนี่ยเขาก็ไปลงทุนในธุรกิจที่ไม่ดีอยู่แล้วนะครับก็ทำให้ธนาคารเนี่ยเกิดการขาดทุนแบบย่อยยับหรือว่ามหาศาลเลยนะครับก็จะเป็นโปรเจกต์แบบหลายโปรเจกต์เลยนะครับที่ธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ให้แต่ว่าโปรเจกต์เหล่านั้นเนี่ยไม่ได้ประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับเลยเขาเนี่ยไม่สามารถที่จะจ่ายดอกเบี้ยให้กับธนาคารแล้วก็ธนาคารเนี่ยก็จะขาดสภาพคล่องนั่นเองนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะเป็นต้นตอเหมือนกันนะครับทำให้ธนาคารเนี่ยขาดสภาพคล่องอย่างหนักและก็ไม่สามารถที่จะ คืนเงินให้กับลูกค้าที่ลูกค้าฝากอยู่นั่นเองนะครับเหตุการณ์เหล่านี้นะครับก็ส่งผลให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งแตะ 1,950 นะครับหรือว่าพุ่งทะลุไปแล้วนะครับ 1,950 ซึ่งณปัจจุบันเนี่ยก็ราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,988 นะครับณวันที่ 19 มีนาคมปี 2566 นะครับซึ่งเหตุการณ์ก็จะ เกิดเนื่องมาจากธนาคารหลายแห่งทั่วยุโรปเนี่ยแหละครับเขา เกิดความกังวลแล้วก็เกิดความ panic นะครับว่าถ้าฝากเงินธนาคารอยู่เนี่ยเขาจะมีความกังวลนะครับว่าสินทรัพย์เขาเนี่ยจะปลอดภัยหรือเปล่านะครับเขาก็ย้ายเงินลงทุนพวกนั้นเนี่ยไปซื้อทองคำนั่นเองนะครับซึ่งถ้าดูจากกราฟทองคำนะปัจจุบันเนี่ยกราฟก็ อยู่ที่ประมาณ 1,988 เหรียญต่อออนแล้วนะครับแต่ถ้าดูในเชิงเทคนิคนะครับ ถ้าในเชิงเทคนิคเนี่ย ถ้าดูจากการพักตัวนะครับกราฟจะพักตัวอยู่ที่ประมาณ 50% นะครับหรือว่าอยู่ในโซนประมาณ 38.2% นั่นเองนะครับซึ่งมันบอกยังไงนะครับกราฟพักตัวน้อยแสดงว่ากราฟทองคำเนี่ยจะมีโอกาสกลับตัวขึ้นไปสูงมากนั่นเองนะครับแล้วก็ถ้าดูในเชิงอีกเทคนิคอีกแบบหนึ่งนะครับก็ถ้าเพื่อนๆดู สังเกตจาก low ตรงนี้เนี่ย low ก็ทำ double bottom นะครับแสดงว่ากราฟเนี่ยก็ ทำการพุ่งมากกว่าเดิมเนื่องด้วยเทคนิคด้วยนะครับแต่ถ้าถามว่ากราฟเนี่ยจะพุ่งไปถึงเป้าไหนก็เพื่อนๆสามารถที่จะใช้ฟิโบนัชชีในการวัดเป้าราคาได้นะครับซึ่งเพื่อนๆก็สามารถทำได้โดยเอาศูนย์นะครับศูนย์ตรงนี้ นะครับเอามาไว้ที่ low ที่พักตัวก็คือโซนนี้นะครับเพื่อนๆก็ลากลงมาไว้ตรงนี้ นะครับแล้วก็เอา100ที่เป็น low ตรงนี้ ย้ายไปไว้ที่ high เดิมก็คือตรงนี้นะครับ เพื่อนๆก็ลากขึ้นไปเลย เพื่อนๆก็จะได้เป้าราคาของทองคำนั่นเองนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับถ้าราคาลงมาพักฐานอยู่ที่ 38.2 หรือว่าโซน 50% เนี่ยกราฟจะมีโอกาสกลับตัวไปที่ 161.8% นะครับซึ่งราคาก็จะอยู่ที่ประมาณ 2,064 เหรียญต่อออนนะครับซึ่งเป้าทำกำไรของทองคำจะอยู่ที่ประมาณโซนนี้นะครับหรือว่า ถ้าเหตุการณ์มันแบบว่าอาจจะเกิดวิกฤตมากกว่าเดิมเนี่ยราคาอาจจะพุ่งไปที่ประมาณ 2,125 ดอลลาร์ต่อออนเลยนะครับถ้าเกิดว่าเหตุการณ์เนี่ยมันเกิดความรุนแรงมากขึ้นนะครับหรือว่าธนาคารเนี่ย อาจจะเครดิตสวิสล้มไปหรือว่าอาจจะมีธนาคารอื่นๆล้มไปอีกเนี่ยอาจจะทำให้ราคาทองคำเนี่ยพุ่งสูงขึ้นมากกว่านี้นะครับหลักๆก็เป้าราคาจะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าต้องการที่จะเปิด order buy เนี่ยก็จะปลอดภัยที่สุดนะครับซึ่งเพื่อนๆสามารถที่จะตีเส้น trend line นี้ไว้นะครับ นี่เพื่อนๆก็ใช้เส้น trend line นี้เพื่อบ่งบอกเทรนด์นะครับแล้วก็จะสามารถใช้ เส้น trend line โซนนี้ได้เหมือนกันนะครับก็ จะบ่งบอกนะครับว่าเส้น trend line นี้นะก็จะเป็นเส้นแนวต้านเหมือนกันนะครับนี่เส้นนี้นะครับเดี๋ยวผมขอแยกเปลี่ยนสีดีกว่าเป็นเส้นสีแดงนะครับ ถ้าดูจากโซนแนวต้านเนี่ยเพื่อนๆก็ สามารถที่จะใครที่เปิด order buy ไปแล้วก็สามารถที่จะเก็บ TP บริเวณโซนเส้นสีเหลืองได้เลยนะครับส่วนใครที่ยังไม่ได้เปิด order buy ก็ยังไม่ต้องรีบร้อนนะครับเพื่อนๆก็รอให้ราคามันย่อลงมาก่อนนะครับก็สามารถที่จะเข้า buy เขาเรียกว่าถ้าใช้ Fibo มาวัดนะครับก็สมมติว่าราคาเนี่ยมันขึ้นไปแตะโซนเส้นสีเหลืองแล้วเนี่ยผมจะลองใช้ Fibo วัดดูนะครับ เนี่ยราคาก็อาจจะมาแตะโซนประมาณ 50% นะครับหรือว่า เอาง่ายๆคืออาจจะมาแตะโซนเส้น trend line นี้แหละครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะ buy ขึ้นไปได้นะครับซึ่งเพื่อนๆต้องดูปัจจัยพื้นฐานด้วยนะครับดูเศรษฐกิจพื้นฐานด้วยก็หลักๆก็จะเป็นในเรื่องของธนาคารนี่แหละครับว่าเขาจะ รัฐบาลเนี่ยเขาจะมาช่วยหรือว่าอัดฉีดเงินเหมือนสหรัฐทำไหมนะครับก็ต้องรอดูธนาคารยุโรปนะครับว่าเขาจะพิมพ์เงินหรือเปล่านะครับหรือว่าสหรัฐเนี่ยเขาจะพิมพ์เงินเพิ่มหรือเปล่าเพื่อที่จะมาพยุงเศรษฐกิจแล้วก็ช่วยหนุนธนาคารหลายแห่งในสหรัฐนั่นเองครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะช่วยส่งผลบวกให้กับราคาทองคำด้วยนะครับเพราะว่าการพิมพ์เงินเนี่ยจะส่งผลให้เงินเฟ้อเพิ่มขึ้นนะครับแล้วก็จะทำให้ค่าเงินดอลลาร์เนี่ยอ่อนค่าลงนะครับซึ่งสิ่งนี้เนี่ยก็จะส่งผลบวกกับราคาทองคำนั่นเองนะครับยังไงก็รอติดตามข่าวอย่างใกล้ชิดนะครับเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตเพื่อนๆอีกทีหนึ่งนะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับถ้าเพื่อนๆสงสัยตรงไหนก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาพูดคุยกับผมได้เลยนะครับยังไงคลิปนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝาก Subscribe ช่อง YouTube ของผมด้วยนะครับแล้วก็มีอีกช่องทางหนึ่งนะครับก็คือช่องทาง Facebook TikTok แล้วก็ IG นะครับเพื่อนๆสามารถที่จะไปกดติดตามได้เลยนะครับผมก็จะ ลงคอนเทนต์เหมือนกันนะครับถ้าใน TikTok เนี่ยก็จะเป็นคอนเทนต์ที่แบบว่าเป็นคลิปสั้นๆเข้าใจง่ายนะครับแล้วก็รวดเร็วแล้วก็ประมาณ 3-5 นาทีประมาณนั้นนะครับแล้วก็ Facebook กับ IG เนี่ยผมก็จะอัปเดตในเรื่องข่าวประจำวันนะครับว่ามีข่าวไหนที่เป็นแบบว่าข่าวยักษ์ใหญ่บ้างหรือว่าข่าวโดดบ้างเนี่ยผมก็จะไปอัปเดตใน Facebook นั่นเองนะครับยังไงก็ฝากเพื่อนๆไปติดตามช่องทาง Facebook IG TikTok ด้วยนะครับยังไงวันนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ